สวัสดีครับทุกๆท่านนะครับ ตัวนี้เป็นชุดพ่นหมอกนะครับ
ท่องเที่ยวอนุรักษ์
พ่นหมอกน้ำละอองน้ำนะครับเอาไว้บนหลังตึกหลังอาคารนะครับ
ที่หลากหลาย
เพื่อให้ความร้อนหายไปเนี่ย
ชิมและเลือกซื้ออย่าง
ให้ความร้อนนะครับหายไปนะครับ
พื้นที่
สร้างบรรยากาศ
นะคะและหลังจากนั้นเนี่ย
ทำบรรยากาศให้สดชื่น ด้วยหัวผลิตหมอก
ที่เรา เดินดูของกันแล้วนะคะก็
ผลิต ละอองน้ำนะครับใช้ละอองน้ำในการ
มี ด้วยบริเวณหน้าลานหอแสดงหีบช่องไทย
ระบายความร้อนบนหลังคา
นำ
บนตึกนะครับ
ข้อมูล
<coughs> บนหลังคาตึกนะครับ
ประเทศไทย
เพื่อห้อมล้อมหลังคาตึกและตึกไว้ให้เย็นนะครับ
เรื่อง
ในสภาวะที่แห้งแล้งแบบนี้นะครับ
การท่องเที่ยวจังหวัดจันทบุรีนะคะได้จัดงานอาหาร
ช่วงนี้ถ้าแห้งแล้งเกินไปนะครับ
เที่ยวและก็ประชาสัมพันธ์ของพื้นบ้านของดีจังหวัด
เราก็ จะ อยู่ไม่ค่อยได้กันนะครับทั้งคนและ
ให้นักท่องเที่ยวและก็ผู้สนใจเข้ามาเลือกซื้อสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่นะคะ
สิ่งแวดล้อมนะครับ
โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัด
วันนี้เป็นหัวพ่นหมอกนะครับ
พร้อมด้วย
พ่นน้ำ
กรนะคะกิจวุฒิกรนะคะผู้
เราสามารถพ่นน้ำ
งาน
จำนวนมากได้นะครับ ด้วยเครื่อง
ในงาน
พ่นน้ำของ
ครั้งนี้มีชาวบ้านที่เป็นผู้ค้าขายอาหาร
ฟอกไทย นะครับ กลุ่มนักประดิษฐ์อิสระ
จำนวนมากมายแล้วก็จำหน่ายสินค้าให้กับประชาชน
เราก็
เที่ยว
นำมา
ด้วย แล้วก็ยัง
รีวิวให้ดูนะครับถึงการทำหมอก
ซื้อรับประทานจำนวนมากภายใต้บรรยากาศแบบ
ที่ได้หมอกอย่างมากมายนะครับ ในตอนนี้
หน้าลาน หอหีบหอผ้า
ทำละอองน้ำนะครับ
จังหวัดจันทบุรีด้วย
เครื่องผลิตละอองน้ำนะครับทำเหมือนฝนตกนะครับ
ซึ่งงาน สมัย
ละอองละเอียด
รัตนโกสินทร์ประดับตกแต่งสวยสง่า
นะครับ โปรยปลาย
สร้างความสนุกใจให้หลงไหลย้อน
ลงบนพื้นดินหรือบนพื้นหลังคา พื้นหลังคาตึกดาดฟ้านะครับ เราก็ใส่
นะคะ
อุปกรณ์เหล่านี้ไว้เพื่อระบายความร้อนได้นะครับ
วิทยาลัยนาฏศิลป์จังหวัดจันทบุรีด้วยและหลัง
ปริมาณการใช้น้ำก็ไม่มากนะครับ เพราะว่าเราใช้หัวสเปรย์
ยี่สิบถึงสามสิบ
สเปรย์น้ำอย่างละเอียดนะครับ
เลือกชิมอย่างถูกใจงานครั้งนี้จะจนถึงวันอาทิตย์ที่ สามสิบ ก็ ใครที่ไปเที่ยวมารับรองค่ะที่จันทบุรีแน่ๆอร่อยดีแล้วก็ประทับใจแน่นอนค่ะ วันนี้เรามีอีกหนึ่งท่านเลยนะคะก็ไปดูต่อไป คุณลุงสมศักดิ์ด้วยนะคะที่จะมาพูดค่ะเล่าเรื่องเกี่ยวกับแหล่งเรียนรู้ด้านอัญมณีด้วยเพราะว่าต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะที่คุณลุงมาพูดแต่ว่ายังไม่สามารถให้รายละเอียดเราได้หมดวัน
สำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ท่านที่สนใจก็ติดต่อ
ด้วย
สั่งซื้อเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
มีกลุ่ม